สวัสดีครับเพื่อนๆก็ แบตจะหมดแล้ว เดี๋ยวผมเมื่อกี้พูดไว้ว่าไหนๆรื้อมาแล้วก็ จะทำคลิปเกี่ยวกับเรื่อง กระเป๋า Slamdunk นะว่าให้เลยแล้วกันรื้อมาแล้วเอาไว้จบก็ กระเป๋า Slamdunk เนี่ยถ้าคุณเวอร์ชั่นที่หลังจากที่เป็นกล่องใส ขุ่นๆนะอันถัดไปก็คือจะเป็น กระเป๋านะฮะ Slamdunk ปกเล่มบางเวอร์ชั่นกระเป๋า ก็ ตัวกระเป๋าเองเนี่ยถ้าดูผิวเผินเนี่ยมันก็เหมือนกันหมดเนี่ยคุณมีทำไม 3-4 ใบหน้าตาเหมือนกันแต่ถ้าเกิดคุณดูเอาจริงๆแล้วเนี่ย excuse me <coughs> กระเป๋า Slamdunk เองออกมามีทั้งหมด3เวอร์ชันหลักๆเนาะ3เวอร์ชันหลักๆเดี๋ยวผม ให้ดูเร็วๆแล้วกันก็โอเค เพื่อนถามว่าอ้าวแล้วเฮ้ย ดูยังไงวะผมเป็นเวอร์ชันอะไรอะไรเงี้ยก็ ง่ายมากเลยก็คือวิดีโอนี้ก็ควรจะสั้นนิดเดียวก็ดูที่ จับ ดูตรงหัวซิปนะครับดูตรงหัวซิปว่าคุณมีเวอร์ชันอะไร นะครับอย่าง2ตัวนี้ เวอร์ชันยังไงดูนี่นี่ เห็นนะครับให้ดู เห็นไหมเอ่ย นี่เล็กๆแค่เนี้ยกระจึงหนึ่งนะครับเล็กๆกระจึงหนึ่งเนี่ย เวอร์ชันสุดท้ายเวอร์ชัน3นะครับ เดี๋ยวคุณได้ดูที่เหลือทั้งหมดแล้วคุณจะรู้ว่าทำไมผมบอกว่า เป็นเวอร์ชันที่ budget ที่สุดคือลดต้นทุนลงไปเรื่อยๆลดความพิเศษลงไปเรื่อยๆของค่ายเนชั่นก็ไม่รู้เพื่ออะไรแต่โอเค anyway ก็ พูดง่ายๆคือลงทุนน้อยสุดอะนะดูจากตรงนี้อ่ะ ในทางกลับกัน เราไปดูเวอร์ชันแรกกัน นี่นะครับที่ผมบอกว่าทำไมมันลดต้นทุนคุณดูที่จับเวอร์ชันแรกสักก่อน นี่นะครับ กระเป๋า Slamdunk เวอร์ชันแรกหน้าตาอย่างนี้มีดาว มีดาว นะครับมีดาวเป็นยางหุ้มรอบเลยนะครับนี่ยางหุ้มรอบ แล้วก็เราดูขนาดดิ ดูขนาดคือคุณเห็นนะจะเทียบกันยังไงอ่ะ อันเนี้ยแทบจับไม่ติดถ้ามองไม่เห็นอ่ะคุณดูขนาดผมเปรียบเทียบให้คุณดูแล้วกัน คือคนละไซส์อ่ะคนละไซส์แค่เหล็กอย่างเดียวก็ คนละไซส์แล้วอ่ะนะถ้าคุณเห็นอย่างนี้คุณว่าผมพูดถูกไหมครับว่าลดต้นทุน <laughs> นะ คือแค่หัวตรงหัวซิปความแข็งแรงตรงนี้ก็คนละเรื่องแล้วอ่ะเพราะเนี่ยดูเด็ฮันเบลเลอร์เทอร์ นะอันนี้คือเวอร์ชันแรกเป็นกระเป๋า Slamdunk ถ้าสายสะสมก็จะทราบกันว่าเป็นเวอร์ชันกระเป๋าใบที่แพงที่สุด ของ Slamdunk นะครับ โอเคอันถัดไป อะไรดีอะไรดีโอเค นะเป็นกระเป๋าเวอร์ชันแรกและเป็นกระเป๋าเวอร์ชันที่แพงที่สุดของเรื่องนี้ อันที่สองเราไปในธีมที่ว่า มันลดราคาถูกไหมฮะลดต้นทุนอ่ะดูเวอร์ชันที่สอง อ่ะใหญ่อยู่ยังใหญ่อยู่ใกล้เคียงกับอันแรกแต่ตัวยางหายไปละ นี่นะครับ ตัวยางหายไปละ ก็ยังใหญ่นะก็ยังน่าชื่นชมว่าเฮ้ยครูเวอร์ชัน2คุณก็ยัง ลดต้นทุนแต่ลดต้นทุนไม่เยอะก็ยังใหญ่อยู่ นะครับ เนี่ยให้คุณเพื่อนๆดูแล้วกันก็ยังใหญ่อยู่ ก็ยังสวยซึ่งโอเคก็ถ้าในแง่มูลค่าในแง่ราคาก็ รองลงมาจากเวอร์ชันแรกนะครับแล้วก็เจ้านี่เวอร์ชันสุดท้ายสุดละ เวอร์ชัน3ก็ คือถ้าคุณมาวางถ้าคุณรู้ว่าคุณมองคุณเห็นอะไรอยู่คุณก็จะทราบว่ามูลค่ามันลดหลั่นเอาตามเวอร์ชันเลยแหละตามความหายากตาม ความสวยงามอะเนาะเอาง่ายๆเลยตัวนี้ก็จะแพงสุดเพราะมันก็อลังการจริงอะนะแต่ไปมาผมว่าที่จะหายาก ที่คนก็จะมองข้ามผมว่าเวอร์ชัน2นี่แหละ เพราะเนี่ยมันก็สวยแบบของมันแค่ว่ามันไม่อลังการเหมือน พี่ใหญ่เขานะครับ แต่ก็ยังสวยก็ยังใหญ่ก็ยังดีอยู่อ่ะก็หายากเหมือนกันส่วนใหญ่ที่เพื่อนๆดูวันแรกก็จะเป็นแค่นี้แหละส่วนใหญ่ที่คนเห็นกันที่จะมีเยอะๆก็เวอร์ชัน3วันสุดท้ายนี่แหละ นะครับเมื่อกี้ก็ อย่างที่บอกไปแล้วแหละว่าอันนี้จะเป็นคลิปที่สั้นเท่านี้เองนะเวอร์ชันกระเป๋า Slamdunk 3เวอร์ชันนะครับก็ทุกเวอร์ชันมีมูลค่ามี ความน่าสะสมในตัวของมันเองแต่ ก็ถ้าใครยังไม่ทราบดูอันนี้ก็ทราบแล้วแหละว่าคุณ มีเวอร์ชันอะไรอยู่ยังไงลองไปเปิดดูนะดูที่จับมือเท่านั้นเองขอบคุณครับ